Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พอใจ
Porjai family
แฟมิลี่
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
ขนมนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้นะคะ ที่ทุกคนหมายปองที่จะได้มันครอบครองนะคะ แต่มาม่าได้มาส่วนหนึ่งนะคะ
ใช
มัน่คือขนมอะไรมั่งคะมามะ
คือหมาม้าไปแกะแล้วใช่ไหมคะ
ต้องลองเปิดดูค่ะมาม่าก็ F มาเต็มไปหมดเลยมาม่าก็ไม่รู้ว่า F อะไรมา
สองกล่องเลยนะ
หมาม้ามาแกะแล้วใช่ไหมคะ
มั่ง
อย่างงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าจะเริ่มแกะให้เด็กๆเลยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆกับป๊านะคะ ช่วยกันหยิบออกมานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมา ขนมพวกนี้เนี่ยนะคะมามะที่เป็นกระแสตอนนี้
ใช่
อันนี้เซเว่นก็มีไหมเหรอ
ใช่แต่เซเว่นอะแพงนะคะ แต่มาม่าได้มาในราคาที่ราคาส่งนะคะ
ตา ลูกกระตา
นี่ เดี๋ยวให้เด็กๆพาเอาของออกมาให้หมดก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละอันเลยค่ะ
นี่คืออะไร
นี่
นี่คือ
ไข่เซอร์ไพรส์แล้วก็มีทั้งของผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ นี่
นี่ของหนู
อันนี้ไม่ได้แกะเลยลูกแกะนะขอแกะซองออกมา
มาเดี๋ยวแกะให้
นี่เยลลี่ลูกตา เยลลี่ลูกโลก เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากับเด็กๆช่วยกันชิมนะคะ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยให้ป๊าป๊าแกะให้เสร็จก่อน
เอาอันแรกเอาเป็นอันนี้เอาไข่สะพ้ายเอาไข่สะพ้าย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงรอป๊าป๊าก่อนค่ะ ให้ป๊าป๊าแกะให้เสร็จก่อน
อันที่เราจะเคยกินอ่ะมีอันนี้มีอันนี้มีอัน นี้ นี่แหละ
อันนี้ก็เคยซื้อแล้วนะ
มีสามอัน
ใช่ไหม จริงๆเคยซื้ออันนี้แล้ว
ไข่เซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์มีหลายลูกมากมาสั่งมาหลายลูกเพราะว่ามาม่าได้ในราคาส่งมันก็เลยถูกกว่าของที่
อยากกินนี่แหละ
เซเว่นมีขาย
ไม่มีค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮิตมากนะ เยลลี่ลูกโลกกับเยลลี่ลูกตา
มีลูกบอลด้วยนะแต่ว่าที่หมาสั่งมามันไม่มี
ใช่ เอาเริ่มที่ไข่เซอร์ไพรส์กันก่อนเลยป๊าป๊ามาขอดูไข่เซอร์ไพรส์ใกล้หน่อยค่ะ เอาทั้งแบบของผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ
อ่ะให้เด็กๆโชว์ให้ดูเลย
นี่ ค่ะไข่เซอร์ไพรส์เอลซ่าไหน
ใช่
อันนี้ไข่เซอร์ไพรส์
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
ซุปเปอร์แมน
ส
สไปเดอร์แมน
ไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ซุปเปอร์แมนไม่ใช่เหรอ
แล้วก็มี
เอ้ย
ปิกาจ
ซุปเปอร์ฮีโร่
โปูเกมอน
ป๊าป๊าซุปเปอร์ฮีโร่นะ
มิกกี้เมา ส์
มินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไหนคะ
อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันนึกชื่อไม่ออก
นี่เรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็อยู่ในมิกกี้เมาส์ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
โอเค ใช่
อืม
โอเค เดี๋ยวให้น้องๆลองแกะไข่เซอร์ไพรส์ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะไข่
อันนี้อยู่ในเรื่อง
ลองแกะเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์ คนละลูกเลยค่ะ
นี่ แกะ
ป๊าป๊าแกะลูกนึงค่ะ
อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
นึกชื่อไม่ออกอ่ะอ๋อบอกอันนี้ปิกา
ปิกาจูไง
ปิกาจูปิกาจู
จู
หนูเอานี่
ปิกาจูปิกาจู
โอเคค่ะแกะเลยค่ะ
แกะไม่เป็น
มันเหมือนกับไข่เซอร์ไพรส์ที่เมื่อก่อนฮิตมากอะแต่ว่ามันข้างในอะมันจะมีแบบ
แต่ไม่เป็นแกะให้หน่อย
มันไม่เป็นลายการ์ตูนแบบนี้อะแต่ว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันแกะยากเหรอคะ
มันก็
ข้างในเป็นอะไรของเล่นเหรอคะ
ใช่ อันนี้ฝั่งนี้เป็นของเล่นถ้าตักช็อกโกแลต
ค่ะเพิ่นค่ะเพิ่นขา
อ๋อ
ฝั่งนี้
เอาคนนั่ง
มันก็เหมือนไข่เซอร์ไพรส์ที่เราซื้อเซเว่นปกติเนาะ
ใช่
แกะได้แล้ว
แต่อันนี้แค่หม่าม้าสั่งมาในราคาส่งไงหม่าม้าก็เลยเอามาให้ลูกๆนะคะ
เราอย่าเพิ่งทำมัน หนูไม่ได้ฉีกนะคะเขาจะมาแกะฝั่ง
เนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนกันน่ะ เหมือนกับที่เรากินปกติทุกที่แหละ
อ๋อ
อวกาศ
ใช
ขอดู
เลย่อ่ะ
โอเคสำหรับไข่เซอร์ไพรส์ก็
พ่อเพื่อนคะ
พอเพลินกินเลยค่ะพอเพลิน
กิน
เอา
แกะไม่ออก
ชิมดูก่อนว่าช็อกโกแลตมันอร่อยไหม
น้องไม่กิน ป้อนน้องป้อนน้อง
ไหนมาเขาดูหน่อยอ๋อเป็น
ดูของเล่นดูของเล่นดู
ถั่วแล้วของเล่น
น่าจะเป็นเหมือนกันหมดแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
อันมันแกะยากนะ
อืม
มันแน่นอะ
โอเค ดูของเล่นของปิกาจูเป็นรูปอะไร สิ่งที่แกะออกแล้ว
เอาไปเล่นตอนที่เราไปทะเล
อ๋อนี่ เอาไว้ช้อนตัก
<laughs> เอาช้อนตักอ๋อโอเคนั้นเราไปที่อย่างอื่นกันต่อเลยค่ะ นี่อันนี้ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะพอใจ
อันนี้
ไหน ไหนคะพ่อพลอยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆค่ะเพราะว่ามองไม่เห็น ไหนมาขอดูหน่อยค่ะ อันนี้ค่ะนี่
เหมือนยาคูมากเลยอ่ะ
ช็อกโกแลตยาคูค่ะไหนลองแกะขวดหนึ่งสิคะดูซิว่าคะรสชาติจะเป็นยังไง เป็นไงบ้างคะป๊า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 ไม่ชอบกินแน่เลย
อืม
มันไม่เหมือนไอ้ที่ลูกละ30-40 บาทเนอะใช่ไหมอันนั้นอร่อยช็อกโกแลตนั้นอร่อยอยู่
อันนั้นอร่อยกว่าอันนั้นอร่อยกว่าเยอะเลย
ใช่ อันนี้มาซื้อมาในราคาลูกละ
อันหนูขอแกะอันใหม่
5 บาทเองนะคะ โอเคจิจิแกะมาแล้วนะคะช็อกโกแลตยาคูค่ะไหน พอเพิร์ลลองชิมกับจิจิสิคะว่ารสชาติเป็นยังไง
แปลกกว่าของ ที่มันเป็นกล่องเล็กๆแล้วมันก็เป็นเม็ดแบบเนี้ย อันนั้นอร่อยกว่าแปลเหมือนกาแฟ
ป๊าป๊าจะชิมทุกอย่างเลย
โอเคไปชิมทุกอย่าง
อย่างละเม็ดอย่างละเม็ด
กาแฟ
นี่อะไรคะ
ผมอ่ะ
อันนี้มันก็เป็น
พอเพลินคนละเม็ดค่ะ
เป็นเม็ดช็อกโกแลตมั้งใช่เป็นเม็ดช็อกโกแลตข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่
เป็นช็อกโกแลตสอดไส้ ไม่ใช่เขาบอกว่าเป็น
อะไรเกลี่ช็อกโกแลตแซนด์วิช
คาราเมลอ่ะ
เป็นข้างนอกน่าจะเป็นเคลือบช็อกโกแลตไว้และข้างในเป็นคาราเมล
ใช่ ใช่อ่ะลองชิมดู
เหรอมันเป็นสีชมพูอะ
ข้างในเขาบอกเป็นคาราเมล
เนี่ย
อ่ะคิด
เนี่ยนะเนี่ยแกะออกมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ่ะ นะคะ เนี่ยขอดูซองมาหน่อยค่ะป๊าป๊า
นี่ค่ะ
อันนี้เม็ดละ1 บาทนะคะที่มาสั่งมา เป็นไงคะรสชาติเห็นเขาบอกอร่อย
มันไม่มีเม็ดสอง
เห็นเขาบอกเห็นเขาบอก
ไม่อยาก
เห็นเขาบอกว่าอร่อยแล้วมันอร่อยจริงไหมคะ
อร่อยอ่ะ
ต้องแช่เย็นแล้วค่อยมากินนะน่าจะอร่อยกว่านี้
อ๋อเหรอ
เพราะ
โอเค
มัน
มันเป็นคาราเมล
กินถั่วดีกว่า
เหมือน white chocolate อะ
อ๋อเหรอ อ่ะดูที่อย่างอื่นต่อเลยค่ะ
แบบ
อันนี้เป็นอะไร
เป็น
อมยิ้มลูกตา
อมตา
ขอดูใกล้ๆหน่อยอมยิ้มลูกตา เอาพอเพลินเอาด้านหลังให้ดูมาไม่เห็นเดี๋ยวให้จิจิแกะออกมาค่ะอมยิ้มลูกตาป๊าป๊า
แต่ให้หน่อย
ปของจิจิกับพอเพลินเป็นอมยิ้มลูกตาของป๊าป๊าเอาอมยิ้มอะไรดีมีอมยิ้มโอริโอด้วยที่หมาม่าเห็น
แต่ให้หน่อย
ป๊าเอาอมยิ้มโอริโอกับพิซซ่าให้หมาม่าดูหน่อย นี่อันนี้คืออมยิ้มพิซซ่านี่มันเป็นรูปพิซซ่าเดี๋ยวมานี่ให้ดูเห็นไหมคะนี่ อ่ะนี่โอริโอ
ให้หนูกิน
มาอยากเห็นด้านหน้า
หนูไม่กินหรอก
ฉันกินเนี่ยเหรอ
เพราะโอริโอมันเป็นซองเม็ดเลยมองไม่เห็น
แกะไม่เป็
โอเคค่ะ
น
นี่ของว่าใจ
ไหนอมยิ้มลูกตาให้ดูหน่อย
อ๋อมันจะเป็นสายมันจะเป็น
ขอดูข้างหน้าเดี๋ยวค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราหักตรงนี้มันก็จะเป็นถ้าหักแล้วหักตรงนี้มันก็
อ๋อมันจะเป็นสีสะท้อนแสงใช่ไหมคะ
ใช่เราต้องปิดไฟด้วย
อ๋อ ป๊าป๊ากำลังแกะอมยิ้มลูกตาให้พอเพลินใช่ไหมคะ
ต้องหัก
ใช่ค่ะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ไม่เลย
มาขอดูหน่อยนี่อมยิ้มลูกตา
อันนี้ มันจะเป็นประมาณนี้ พอเพลินคะ
นี่อมยิ้มลูกตานะคะเป็นไงคะรสชาติอะไร
อมเลยค่ะ นี่
ป๊าป๊าไม่อมเหรอ
ส้มส้ม
ส้มเหรอคะอร่อยไหมลูกพอใจของหนูรสอะไรคะ
ไม่รู้ว่ามันคือรสอะไรอ่ะ
อันนี้หมายังไม่ได้ดูเลยอันนี้มาไม่ได้ดูเลยเย็นอันนี้นี่ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะที่พอเพลินถืออยู่นี่ อมยิ้มบาร์บี้ค่ะ ต่อไปอะไรต่อดีคะ
อันนี้มัน
มันเป็นเยลลี่พุดดิ้งค่ะ
ต้องตัด
มันต้องไปแช่เย็นแล้วค่อยมากิน
ต้องแช่เย็น เดี๋ยวแช่เย็นแล้วเดี๋ยวค่อยเรามาบอกกันอีกทีหนึ่งค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง
ก่อน
เยลลี่ลูกโลกอัน
เดี๋ยว
อันนี้
นี้
กินนี่ก่อนนะ
ลูกละ20 บาทนะคะเยลลี่ลูกโลกแต่ว่าที่เขาขายกันตอนนี้คือลูกละ30บาทอัพนะคะ
อันนี้แกะเลยนะคะ
มันก็ได้
เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ก็แกะ
นี่
กินไม่หมดก็ปิดฝาไว้
อันนี้ที่เขาอันนี้เขาฮิตมาสักพักหนึ่งแล้วแหละมันเป็นเหมือนกับโกโก้คันที่มันราดช็อกโกแลตอะป๊าป๊าเยิ้มๆแบบนี้เลยเนี่ยมันเป็นโกโก้คันที่ราดช็อกโกแลตเนี่ย
นี่แบบนี้เลยแบบ เยิ้มๆแบบนี้เลย
ป๊าป๊าลองชิมดูเลยค่ะมาม่าเห็นเขากินกันแล้วเขาบอก
แม่
โอ้โห
มันอร่อยอีกแล้ว แต่เขาบอกว่ามันเข้มข้นอร่อยมากเลยนะ
หน้าตาไม่ค่อยน่ากินเลยอะค่ะ
เอาช้อนตักกินดู
อุ้ย
ไหน
ดูหน้าตามันสิคะ
ใช่หน้าตาไม่ค่อยน่ากิน
อาจจะอร่อยก็ได้
อือหือ
เอาให้ป๊าป๊าชิมก่อนมันเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นไหม
ช้อนก็กระตึงหนึ่ง
ไม่อยู่จอนนะ
เป็นไงคะ
ก็ช็อกโกแลตเข้มข้นดีนะมันคือเหมือนกับโกโก้ครันช์แหละแล้วมาราดช็อกโก่แลต
ใช
อืม
อันนี้หม่าม่าได้มาราคา90 บาทนะคะอันนี้
ขอหน่อยค่ะ
อืม
น่ะสมัยตอนนั้นที่พี่ประมาณเดือนที่แล้วถ้าหม่าม่าสั่งซื้อมันอยู่ที่ราคา
อร่อยอ่ะ
ใส่แก้วน้ำ
ประมาณ 199หรือ109หรือ150บาทเนี่ยแหละค่ะ
อร่อยเหรอ
เอาใส่แก้ว
อืม
อร่อยเหรอคะ
คือ
ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
<laughs> มันกรุบๆแล้วก็มีช็อกโกแลตใช่ไหม
เข้มข้นมาก
อืมช็อกโกแลตมันเข้มข้นแค่ว่าหน้าตามันอาจจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่
ให้น้องชิมมั่งค่ะ
มันข้นอะมากอะ
ให้น้องชิมบ้างแล้วน้องชอบกินช็อกโกแลตดูซิว่าผ่านไหมสำหรับเจ๊เพลิน
อันนี้
มันตักไม่ได้เพราะมันเป็นพลาสติก
อร่อยไหมเพลิน
ห้ามไม่ตัก
อร่อยไหมคะดูเพลินทำหน้า
อัน
ไม่อร่อย
<laughs> เอ้า เพลินผมไม่อร่อยป๊าบอกได้อยู่
มันจะหวานนะ
แล้วเราเหลืออะไรอีกคะเยลลี่ลูกตากับเยลลี่ลูกโลกใช่ไหม
เหลือในนี้
หนูอยากแกะใช่ไหมคะ
เอามาเอามา
หนูจะเอานี้
อุ้ย
โอเค พอเพลินอันนึงจีจีอันนึงค่ะน้องๆยังอยา
ไม่เอาดีกว่าให้
จริงเหรอ
อืม
กรีวิวอันนี้อยู่นะคะ อมยิ้มบาร์บี้นะคะเดี๋ยวให้น้องๆแกะอมยิ้มบาร์บี้ก่อน
เอาถือ เอาถือ
เอาจีจีสีฟ้า พอเพลินสีชมพูแกะเลยค่ะป๊าป๊าแกะให้ลูกค่ะ
มันกินได้หมดเลย
เป็นรูปอะไรคะรูปเท้าเหรอคะลูก
ใช่เป็นรูปเท้าอันนี้
รสอะไรคะพอใจ
น่าจะเป็นรูป
รูปนิ้วมือใช่ไหม
ใช่ นิ้วมือยกนิ้วมือ
มันต้องจิ้มมันมีจิ้มจิ้มเปรี้ยวๆป่ะลูก
ใช่มันจะมีให้จิ้มผงอยู่นี่
มันมีปอแปะปอแปะด้วย
อ๋อมีป๊อปแปะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ของหนูรสอะไรคะ ในซองหน้าซองมันเขียนสีเขียวเนาะทำไมในซองทำไมไอในรูปขามันเป็นสีชมพู
อันนี้อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้
ที่ของพอเพลินนะคะเป็นรูปนิ้วมือหรือเปล่าพอเพลินได้รสส้มอีกแล้วเป็นรูปอะไรคะรูปมือนี่ไหนรูปนิ้วมือพอเพลินหน่อยขอมาดูหน่อยค่ะ
นิ้วมือเหมือนกัน
อันนี้เหมือนสตรอเบอร์อันนี้เหมือนเชอร์รี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เสร็จแล้วจะรีวิวอะไรกันต่อคะ
เร็ว
เหลืออะไร
ลูกตาก่อน
เยลลี่ลูกตาอันนี้จะเป็น
เอาลูกตาก่อนแล้วค่อยลูกโลก
เยลลี่ลูกตาแบบไม่มีไส้นะคะที่หม่าม้ารอของมาส่งดูจะเป็นแบบมีไส้เยลลี่ลูกตาหน่อยค่ะ
มาพี่แกให้ใช่ไหม
ป๊าส่องให้มาดูหน่อย อ๋อ
นี่เป็นแบบนี้
โอเค
เดี๋ยวให้พ่อเพลินตาม
นี่ของหนูนี่ของหนู
อันนี้ของหนูเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขี้ตา
ไหนคะ จุดขี้ตา
ไม่ใช่ นี่อุ้ย
แต่ถ้าเป็นเยลลี่ลูกตาแบบมีไส้อะมันจะมีเหมือนเส้นเลือดฝอยอะที่ตาด้วย
ใช่มันจะนุ่มกว่านี้มันก็จะเป็นกลมๆ
ใช่
ชิ้นนี้ของพอเพลิน
แต่ อันนี้จะเป็นเยลลี่ลูกตาแบบไม่มีไส้นะคะ
ทำไงก่อนคะ อ่า
โอเคชิมเลยค่ะ
โหทีเดียว ทีเดียวเลย
พอใจลองแบ่งครึ่งมาดูหน่อยสิคะเป็นยังไง อ๋อมันก็ไม่มีไส้เดี๋ยวเราดูอีกอันหนึ่งมันมีไส้
แต่รสชาตินะ
รสชาติเป็นไง
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเรารอของ pre-order ที่เราสั่งไว้เป็นไงคะ
มะม่วง
มะม่วงเหรอคะ
มะม่วง
อ๋อเหรออ๋อได้รสมะม่วงนะคะ
คล้ายๆนะ
สุดท้ายเยลลี่ลูกโลกที่เขากำลังเป็นกระแสกันตอนนี้เลยที่เขาแย่งจองกันใหญ่
ไหน เนี่ยเหรอ
มาได้มา2ลูกอันนี้เป็นเยลลี่ลูกโลกแบบที่เขา pre-order แล้วมันลูกละ30กว่าบาทอะค่ะ
ครับ
นี่ชัดๆเหมือนลูกโลกไหมคะ
มันก็เหมือนประมาณมั้งนะ
ลองแกะดูให้ติตีแกะให้ค่ะ
อ๋อนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะวางลงนั่งก่อนลูก
พอเพลินนั่งสิคะลูก
ทีละคน
อันนี้มันแบบมีไส้เดี๋ยวให้แหวกดูไส้ให้ดูด้วยนะ ป๊าป๊าบอกมันแกะยากจัง อุ๊ย จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
<laughs>
ไม่ใช่กิน
มาแล้วค่ะ ป๊าป๊ามันเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ สีไอ้ที่แบบจะเป็นสีเขียวต้นไม้
อ้าวมันติดไปกับ
ใช่มันเป็น
มันติดกับพลาสติก
พลาสติกแล้วเหรอ
อย่างนี้ ใช่มันเป็นอย่างนี้
เอาเหรอคะลูกโลกมันไม่ได้ติดกับลูกโลกมาเหรอคะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนอ่ะ
ไอ้สีเขียวๆแผนที่มันไม่ได้ติดกับลูกโลกเหรอคะ
มาลงมา
ไม่ได้ติด
อ๋อเหรอ
จะเป็นอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวหนูลองกัดมาอยากดูไส้มัน
กิน
นิ่มไหมคะ
นิ่มมาก
เหรอ
อร่อย
ดึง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 
ดูพอใจกินดีกว่า มันดึงๆเหรอคะไหนพอใจกัดให้เห็นไส้หน่อย เห็นไส้ยัง
ไม่เห็น
ยังไม่เห็นไส้เลยรสชาติเป็นไงคะลูก
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่อ่ะเรากัดให้เห็นไส้หน่อย
หอม
หอมเดี๋ยวพอใจอีกนิดนึงมีไส้ยัง
ว้าย
ไส้เยิ้มเลยป่ะไหนดูซิเว้ยไส้เยิ้มเลยไหลออกมาแล้ว
อ๋อมันไหลออกมาแล้ว
ไส้บลูเบอร์รี่ใช่ไหมคะลูกอ๋อเดี๋ยวดูเจ๊เพลินกินมั่งค่ะ ลูกนี้ลูกเดียวกินข้าวได้มื้อหนึ่งเลยนะลูก
อร่อยมาก มันแบบ หนึบๆในปากอะแล้วมันแบบ
แล้วมีไส้เยิ้มๆใช่ไหม ถ้าไปแช่เย็นแล้วมากินจะอร่อยกว่านี้ไหม
แต่ว่า น่าจะอร่อยกว่านิดนึงนะ
ออกมาก็นึกว่ามันเป็นลายแผนที่มันจะติดอยู่กับตัวลูกโลกด้วยมันอยู่ที่แค่เปลือกมันใช่ไหมคะลูก โลกพอเปิลจะได้กินไหมเนี่ย ชิมเลยค่ะแล้วพอเพื่อนบอกด้วยนะคะรสชาติเป็นไง ได้ชิมแล้วค่ะ เป็นไงคะลูก
อืม เหมือนจะเจอไส้เหมือนเจอไส้
ไส้ออกมายัง เหมือนจะเจอไส้
กัดอีกกัดอีก
กัดอีกคำหนึ่งจะได้เจอไส้
อุ้ย นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วไส้เป็นไงคะลูก
หันให้กล้องดู
อร่อยไหม โอเค
มันเหนียวนิ่มอ่ะ
นั้นสำหรับวันนี้เนี่ยเรารีวิวกันครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะที่อันไหนป๊าป๊าชอบที่สุดนะคะกล้วย
มีอันเนี้ยอ่ะมีอันเนี้ยกินที่กินได้โอเคอยู่
เนี่ย นอกนั้นเป็นขนมเด็กๆมันไม่เหมาะกับป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้
ใช่
ยแล้วพอใจเราจะชอบไหนมากสุดคะ เดี๋ยวนี้ลูกโลกแล้วพ่อเพื่อนนะคะ พ่อเพื่อนชอบอันไหนมากที่สุดคะ อ๋อพ่อเพื่อนชอบไข่เซอร์ไพรส์โอเค
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งบ๊ายบายขอตัวลาไปกินก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บ๊ายบายค่ะ
ายขอตัวลาไปกินก่อนค่ะ